อู้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
เหมือนกันเลยพี่ แต่เปลือกบาง นี่โลหกสี่ หายอีกแล้วโทรศัพท์
ดูดูลูกค้าครับ
สองร้อยยี่สิบค่ะพี่สามร้อยห้าสิบสองบาทเอง
คนเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับเสี่ย ดูครับบรรยากาศนะผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนร้านคุณเบนซ์นะครับผม พิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับผม เลือกเลือกได้เลยนะครับผม
กันเลยสองลูกเนี่ย
ตอนนี้
อันนี้เยอะกว่าขีดนึง เอาไหน
เอาทั้งสอง
เลือกแล้วสอง
เอาทั้งสองเลยสวยทั้งสองครับ สวยทั้งสอง มาลุยลุยใช่ครับสองร้อยยี่ ราคาเดียวหมดเลยใช่ไหมครับ เลือกเลือก
มันเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวมันน้ำตำมันนาน
เดี๋ยวให้แม่ค้าเลี้ยงให้ก็ได้ครับแม่
จะกลับบ้านแล้วเหนื่อยเลย
ไม่ อ๋อแม่จะเอาเป็นลูกแล้วครับ
ไม่เอายกไปไม่รอด
<laughs> เดี๋ยวต้อง
ซื้อแล้วสองลูกนั่นน่ะ
อ๋อครับผม
ซื้อไปแล้วพันสามไม่แค่นั้น
นะอ๋อ แม่เลือกเอาลูกเล็กกันดิ
ลูกใหญ่แต่ว่า เท่าไหร่แล้วนะครับ มันหนา
อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
เออฝั่งนู้นพี่บอยก็ปอกกรีดให้ลูกค้าแบบว่องไวเหมือนกันนะครับผม มาอยู่ตรงนี้ไหมคะไม่มีไม่มีพัดลมเลยครับเนี่ย เจอแล้ว
แม่คะแม่ไปถือไว้ได้ไหม
ปักที่วาง แม่ไม่แค่นี้พันสาม
อื้อหือ
ก็จะไม่มา
ไม่มาลูกค้า
ใช่ลูกค้ารออยู่ไม่มาไม่ได้ แม่ค้าปอกเก่งมาก
แบงค์พันยังอยู่
พี่เบนซ์มาแต่ว่าหนูว่าจะหยุดไง
อ๋อครับ
แต่หนูมาจาก
ครับ
เมืองทอง
ครับ
ก็เลยลงมา
ลงมาช่วยหน่อยพอดี ปอกเก่งครับแม่ค้าเจ๊เจ๊นก
เปลือกหนาทุกลูกวันนี้ไหมคะ เปลือกหนาทุกลูก
ไม่ไม่ไม่หนานะครับ พอ
แต่ถ้าเลือกไปเปลือกหนาสองลูก
<laughs>
ให้หนูเลือกให้จบ
ใช่ต้องเลือก
เอาเลือกเลือกให้ป้าอีกลูกเนี่ย
ใช่ ครับ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ
เอาที่มีภูนะ
สองร้อยยี่สิบ
เลือกให้ป้าสักลูกป้าจะกลับ
พอหนูเลือกเดี๋ยวก็ไม่ถูกใจอีก
<laughs>
มันอยู่ข้างนอก
คนลุมแล้วคนลุม
เขา เอาที่มันมีภูอ่ะ
<laughs> ได้ได้ครับแม่ มามาครับผม สวัสดี
มันมาไกลแล้วไง
อันนี้เอาสามร้อยเจ็ดสิบบาทพอจ้ะ
นี่เห็นไหม แม่ค้าก็ทั้งสวยทั้งใจดีลดให้ลูกค้าด้วยนะครับ เลือกได้เลยครับ แต่จะเนื้อมันต้องดูเนื้ออีกทีหนึ่งครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ราคาเดียวหมดเลยวันนี้
ก็ให้ผัวเขากินสองร้อยยี่สิบ
ใช่ต้องให้แม่ค้าเป็นคนเคาะดูอยู่ครับ
แม่ค้าเลือกให้หน่อยเร็ว
อ๋ออันนี้ หรือว่าจะเอาลูกนี้ก็ได้
เอาลูก
ทำไมอ่ะลูกนี้เป็นอะไร
เอาไม่เอานี้แกะโชว์เนื้อให้ลูกค้าดูครับแม่
พี่เบนจับอันนี้มาวางตรงนี้หน่อยจะจะทิ้งเปลือกจะโดนลูกค้า
ลูกนี้มันกี่โลเนาะ วันป้าป้าเมื่อไหร่ลูกนี้มันก็ถูกอยู่ทำไมมันถึงไม่เอาอ่ะ
สองโล
ก็พอดีไม่ไม่นี่เลย
ลูกนี้กี่บาทเนี่ย
โล โล
สี่ร้อยสิบแปดบาทจ้ะเนี่ย
แปดบาทไม่ต้องเอาใช่ไหม
เฮ้ย
สาว่าเลือกเลือกเขาไม่เอา
เมื่อวานเลยกรีดโชว์เนื้อเฉยๆอันเนี้ย
ก็คนนั้นเขาเขาเลือกแล้วเขาไม่เอาไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ดูให้หรอกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว ให้ป้าเขาก่อน
เดี๋ยวจะลืมผักนะเนี่ยผักอยู่ตรงนี้
อ่า
ไปถามเขาเอง นี่ก็ความจำไม่ดีเหมือนกันมาตามทุเรียน
อุ้ย ราคาตามป้ายเลยใช่ไหมครับเสียวันนี้
มันมีเบอร์ใหญ่ด้วยพี่
อ๋อ
อันนี้สามร้อยเท่าไหร่นะ
อ๋อ อ๋อ นี่ยังไม่ได้แยก
แปดบาท
แล้วเมื่อกี้บอกกี่โล
โลเก้าครับแม่
สิบเวลาไม่ต้องเอานะลดไปนะ
โอ้โหลดสิบแปดบาท
<laughs> ให้ ให้แม่ค้าเถอะครับ ครับ เขาใช่ครับ ให้แม่ค้าเถอะครับ <laughs> แม่ค้าขอเธอ
ขายดีแน่
สอง สองร้อยยี่สิบครับ
บอกปุ๊บก็ลืมปั๊บราคาเท่าไหร่สี่ร้อยสิบแปด
แยกก่อนเดี๋ยวพี่แยกให้
ครับ
อ๋อเขาพี่ขอโทษขอโทษ สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
บอกเองไม่ได้กินหรอกตายก่อน
เมื่อวานผมขายอยู่วัดไผ่เงินสองร้อยห้าสิบนะเบอร์เนี้ยแต่วันนี้เนื่องจากทรงมันไม่สวยแต่เนื้อดี
<laughs> เออ อ๋อครับ
ผมก็เลยลงมาสองร้อย
ดูดู คนเต็มร้านทุกคน
แล้วก็จะมีร้อย
เมื่อวานบอกไอ้พวกไอ้ร้านสะใภ้มันอยู่แถวพระรามสามบอก
กับร้าน
ย่ามันไกล
กับร้านทุเรียนร้านคุณเบนซ์เหมือนเดิมครับผม พิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับผม แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม จะมาขายจันทร์พฤหัสเสาร์นะครับ วันนี้ก็ มีทุก มีทุกเบอร์ มีทุกลูกทุกไซส์นะผม
ตอนแบนไลฟ์ไลฟ์อยู่
ใจเย็นๆ
อะไรนะคะ
เห็นมาก่อนที่ดูใน TikTok เขา
แต่ก่อนไลฟ์อยู่ แต่มันหักเยอะเกินไงเราขาย
อะไรมันหัก อะไร ใครจะไปกดทัน ไอ้ไอ้ขวัญบอกว่า
<laughs> อ่า
ยายมันไม่ทันเขาหรอก
อ่า เอฟซี
ลูกนี้เก้าบาททำไมได้ยินเบนฝู
อ๋ออ๋อลูกที่แจกกันเหรอคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ๋อ ลูกที่แก
ไม่รู้
อันนี้คุณป้ากิน
ไม่ใช่ไม่ทันอันนั้นของผมผมไม่เล่นเกมเฉย
อ๋อ เล่นเกม
เขาให้แบบ
มีกิจกรรม
ถูกก่อนก็ได้ก่อน
อ่า
เล่นไม่เป็นหรอก โอ้ยเสียดาย โอ้
แล้วก็แล้วก็มันอันนี้บังเอิญนะ
ย
คนที่ได้คือแบบคนอยู่ในซอยบ้านเดียวกันอะขี่มอเตอร์ไซค์มาเอา
เออ อ๋อ
แต่มีคนเดียวนะ
ลูกค้าประจำอ่ะ
ทำไมลูกนี้มันขมอ่ะ
ใช่
ก่อนหน้าผมแจกวันละสองลูกทุกวันนะ
ผมเลยแม่
มันขม
แม่ไปกินเม็ดมันหรือเปล่า
ไม่
เนื้อมันยังไม่ได้นิ่ม
ใช่
แต่มันขม
ใช่ครับ
แม่หนูชิมไหม
เอาชิมไปเลย
ให้หนูชิมไหม ถ้าไม่ขมนะ
ไม่ชิมมันเดียวกับป้าเมื่อกี้
ก็นี่ไง
ก็ใช่พูดเดียวกันเลย
เนี่ย
ขมไหม
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบจ้า
ใช่ครับ
ก็ขมแล้วหลานไม่กินขมไหม
ความขมคืออะไร
ใช่
หวานเจี๊ยบเลย
แม่ไปกินตรงไหนมันครับแม่ ใช่
เออ ไม่ขมเลย ป้าคิดไปเองเปล่า
แม่กินเม็ดมันหรือเปล่าแม่ ขมไหมกินเมื่อกี้
ไม่ขมหรอกแค่มันมันยัง
ยังไม่ได้กินเลยในปากเนี่ย
โอ้ย
มานี่ยังไม่ได้ชิมเลยสักอย่างเลย
โอเค
เอาแล้วเมื่อกี้หวานเมื่อกี้ขมปะ
ก็ขมนิดๆ
หนูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ครับ
ไม่พูดตรงๆ
ก็หาจะเรื่องจะติจะลดไง
เออ
ไม่ใช่ไม่ต้องมาลด
ครับ จ้า
คือถ้าเรียนผมหลานไม่กิน
ครับ
มันยังไม่ทันสุกมากเลยมันจะขมได้ไง น้องมีเนื้อไก่ สี่ร้อยสิบแปดบาทค่ะแม่มันสี่ร้อยสิบบาทประมาณ ของใครนะบอก
ใครก่อน
แล้ว
ใครมาก่อนอ่าเพียงมาก่อนก็ได้ครับผมตามคิวได้กันทุกคนนะครับใจเย็นๆได้กันทุกคนเดี๋ยวให้แม่ค้าหาให้เลย แม่ค้า แม่ค้าหาให้ก็จะได้ไวกว่าเราหาอีก
วันนี้มันทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พี่
ได้ไหม
นี่ไปเอาพี่ลองจับดู
เล่นไปแข่งไป
พี่กินแบบไหน มาด้วยกันเหรอ
ไก่เชียเหมือนกันเปล่าเปล่า
ได้ได้ได้ อันเดียวกันนี่แหละค่ะ
ชอบ
น้องบอกเอาไปเท่าไหร่นะ น้อง
ฮะ
ครับ
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยสิบบาทแม่ สี่ร้อยสิบบาทครับลดให้
โคตรอร่อยเลยนะเจ๊
เนื้อเนื้อมันเนียนดีครับ
นี่ก็เนื้อพอดีสวยๆใช่ไหมมันเนื้อพอดีมันไม่ มันไม่แข็งอะ
หวยออกยังไง เขาเรียกอะไร
อืม
ไม่ออกเลข
เก้าสาม
สามตัวสามตัวหลังอ่ะ ตัวท้ายอ่ะ
ห้าเก้าสาม มีแต่มีแต่คน พี่ลองจับดูดิ
นี่ลูกค้าก็เลือกได้
ขอบคุณนะคะคุณป้า ผมไหมทีเนี้ย มีผมเหรอ
ครับ คนลุมเต็มร้านเลยนะครับตอนนี้
เท้าก็ไม่ได้ใส่
ตอนนี้ เสี่ยเบนซ์ก็เพิ่งมาถึงร้าน
หนูกะว่าจะไม่มาขายแล้วไงหนูไปธุระกลับมาไวหนูก็เลยแวะมา
เพิ่งตั้งร้าน เพิ่งมาลงถึงตลาดนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย
ห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทค่ะ พี่เบนมาขยับของออกให้หน่อยดิ
เดี๋ยวต้องให้แม่ค้าดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว
พี่เบนขยับเข่งเข้ามาใกล้ๆดิหนูจะโยนไปยังไงโยน
ขอเคลียร์พื้นที่ก่อน
ถอดทิ้งแม่งเลยเนี่ย ถอดไม่ได้อีก
อะไรลุง พันสามพันสองเดี๋ยวค่อยมาเอานะ เดี๋ยวไปส่งบ้านนะหักค่ารถไปนะ
หาอะไร
หัวปะเนี่ย พันสามใช่ไหม เอาฝากฝากอะไรเปล่า
<laughs>
ฝากขาไหม ร้อยหนึ่ง นี่ดูนี่น้ำไปอ่ะ
ครับ
น้ำหนูซื้อมาจากเซเว่นตะกี้ พลาสเตอร์อยู่ในเนี่ยแต่ติดไหม
ฝากขา
หนูก็เป็นแผลนะติดแล้วหายใจไม่ออกก็เลยถอด น้ำเสียงตำ
บอกให้ชุดนี้เนื้อดีมาก เพราะตอนนี้มันกำลังจะหมดฤดูกาลเนื้อสวยๆยาก ชุดเนี้ย เน้นเนื้อนะทรงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เนื้อผมรับประกันว่าเนื้อดีมาก
ใช่ อันอันอันนี้เป็นเนื้อพอดีทานนะครับเนี่ยพอดีทานมันจะออกหวานนะครับ แต่ถ้ากรอบนอกนุ่มในมันจะไม่หวานเท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบ
นิ่มค่ะพอดีค่ะ
ไม่นิ่มไม่นิ่มครับ
ห้าร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าเห็นไหมแม่ค้าก็ลดให้ด้วยนะครับ ปัดเศษปัดเศษไป เรียบร้อย
เนื้อไก่ฉีกจ้ะ
นะครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ